หลักปฏิบัติธรรม อย่าข้ามขั้น อย่ารีบเร่งจนเกินไป ต้องค่อยเป็นค่อยไปตาม ลำดับลำดา ในเบื้องต้นก็ต้องมีทานศีลภาวนา มีการฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิเดินจงกรม ดำเนินตาม พุทธอริยะทั้งหลาย ที่ได้กระทำสืบต่อกันมา มีเมตตากรุณามุทิตาเบกขาพยทาน ธรรมทานวัตถุทานตามโอกาส ในยุคปัจจุบัน มีผู้โปรโลกขึ้นมาเป็นดังพระศาสดาดังอริยะบุคคลอริยสาวกมากมาย ผู้รู้ธรรมนั้นมีมาก แต่ผู้ที่แจ่มแจ้งในธรรมนั้นมีน้อย อย่าเอาพุทธะตามหาพุทธะ เพราะพุทธะที่แท้จริง ก็คือจิตจิตก็คือพุทธะ จิตเดิมแท้ธรรมชาติเดิมแท้ไม่เคยเกิดแก่เจ็บตายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาหญิงชาย จิตเดิมแท้คือธรรมชาติรู้หรือธาตุรู้เป็นอมตะธาตุ เมื่อยังของธาตุของขันธ์อยู่ก็เป็นธรรมชาติรู้ที่รู้ซื่อๆหรือสักว่าแต่รู้ เป็นธรรมชาติรู้ที่รู้อยู่แล้วในทุกสรรพสิ่งทุกการกระทำคำพูดความคิด ธรรมชาติรู้นั้นรู้อยู่ตลอดเวลาแต่ธรรมชาติรู้นั้น ก็ไม่มีไม่เป็น หรือไม่ไป ยึดมั่นยึดติดในสิ่งใด แต่หมู่มนุษย์พุทธบริษัทยังไม่เข้าใจในธรรมชาติรู้หรืออมตะธาตุหรือธาตุรู้นี้ จึงไปหลงอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จึงทำให้หลงอยู่ในผู้รู้กับผู้ถูกรู้ ซึ่งเป็นสภาพธรรมที่ตกอยู่ในกฎแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตาล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปบังคับบัญชาไม่ได้ไม่เป็นดังใจหมายหาความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี เพราะนั้นเมื่ออยู่ในธรรมชาติที่เกิดดับ ก็ยังอยู่ในธรรมชาติที่ไม่เที่ยง แปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพราะนั้นจึงไม่สามารถที่จะรู้แจ้งแทงตลอดใน โลกุตตรธรรม อันเป็นธรรมที่ พ้นไปแล้วจากความเกิดดับ แม้กระทั่งอริยโสดาบันสกิทาคาอนาคามี ก็ยังเป็นธรรมชาติฝ่ายที่เกิดดับ แต่ก็เป็นธรรมชาติ ที่อวิชชาตัณหาอุปาทานได้เบาบางลงไปแล้ว แต่ยังไม่ขาดจากจิตส่วนกายนั้นละขาดแล้วพระอนาคามี ส่วนพระโสดาบันพระสกิทาคานั้นส่วนกายนั้นก็ละ ก็เห็นว่ากายนั้นไม่ใช่เราของเราตัวเราไม่ลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยไม่ลูบคลำในศีล วัดข้อวัตรปฏิบัติหรือศีลพจน์ต่างๆไม่ไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดนอกจากพระรัตนตรัย แต่ส่วนกามราคะปฏิฆะในสกิทาคานั้น ก็ทำให้เบาบางลงไปแต่พระอนาคามีนั้น ตัวกามราคะในกามคุณห้าหรือรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลาย ก็ <coughs> หมดไป กามราคะ ความยึดมั่นถือมั่นในกายเรากายเขาในกายหญิงกายชายก็หมดไป แต่ก็ยังเหลืออวิชชาในส่วนของละเอียด ที่ยังติดอยู่ในสังโยชน์เบื้องบน ฉะนั้นแล้วพระอนาคามี ก็ยัง ต้องไปทำต่อในชั้นสุทธาวาส ตามระดับของอินทรีย์สุทัสสีสุทธาวิหาตปาอกนิฏฐาภมเป็นต้น ส่วนพระอรหัตตมรรค เมื่อยังไม่แจ้งในอรหัตผล ก็ยังไปติดอยู่ในอวิชชาสุดท้ายคือไปยึดจิตจิตผู้รู้นั่นเอง เพราะนั้น ทั้งสังโยชน์10ไม่ว่าจะเป็นสักกายทิฏฐิทิฏฐิกิจฉาศีลปประวัติกามราคะปฏิฆารูปราคะอรูปราคะมานะอุตอวิชชาล้วนแต่เป็นเรื่องของขันธ์ห้าทั้งสิ้น เมื่อแจ่มแจ้งชัดเจน ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราของเราตัวเราสิ้นอุปทานหลงยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า หรือว่ารู้แจ้งแล้วว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เราของเราตัวตนของเราสิ้นอุปทานหลงว่ามีเราในขันธ์ห้า สังโยชน์10ก็ดับไปพร้อมกัน ซึ่งอาตมาจะถามอยู่เสมอว่าพบตนเองหรือยังสองพบธรรมะในตัวเองหรือยัง รอบตัวล้วนมายาตัวข้าไม่มีอะไรตรัสรู้ธรรมคือไม่มีอะไรให้ระลึกถึงพูดถึงได้ก็ไม่พูดแล้ว ได้ใจได้ธรรมถึงใจถึงธรรมได้ใจได้ธรรมถึงใจถึงนิพพาน ถึงใจพบใจแจ่มแจ้งที่ใจใจเหนือสังขาร นั่นแหละคือนิพพานผู้ใดทำใจให้เหนือสังขารได้ผู้นั้นย่อมพบพระธรรมอยู่ที่ใจเราคือพระพระคือเราผู้ไม่รู้จักตนเองเปรียบเสมือนดั่งบัวใต้น้ำเจริญพรเจริญธรรมมุสาหลวงพ่อเลยเราพุทธจิตธรรมญาณอติโชเชตวัน